สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ IRA ARAI ก็กำลังพาเพื่อนๆไปที่ร้านครัวท่าเรือนะคะ วันหยุดวันนี้พวกเราก็จับมือคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ผู้จัดการฟุกนะคะ ออกไปทานข้าวกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ วันนี้ดิฉันเป็นคนนั่ง เพราะว่าป๊าป๊าขับให้ค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงครัวท่าเรือเมืองกาญจน์สาขานครชัยศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม
ถึงร้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็น เด่นเลือกอาหารป่าอาหารพื้นบ้านนะคะ แล้วก็พวกปลาแม่น้ำสดๆต่างๆนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องตักข้าวให้บิดามารดาก่อนนะคะ อันนี้ของบิดาดิฉัน แล้วก็ของมารดาต่อค่ะ ตักบาตรให้พระ ในบ้าน มารดาถือช้อนส้อมหน่อยค่ะ
ขอให้เจริญเจริญนะโยม
เดี๋ยวเราขอมาเริ่มที่เมนูแรกเลยนะคะ ก็คือผัดสามเหม็นนะคะคุณผู้ชม แม่คะสามเหม็นนี่คือเขามีผักอะไรบ้างอะผักกระเฉดสตอแล้วก็
ชะอม
ชะอม แต่ดิฉันไม่ได้ทานอยู่แล้ว อันนี้ก็คือตักให้แม่ ร้านประจำของคุณหญิงแม่
และเมนูนี้ที่เห็นก็คือเมนูปลาเขาทอดน้ำปลานะเพื่อนๆอร่อยมาก ใครมาต้องสั่งนะจ๊ะ แล้วก็มาต่อกันที่แกงป่าไก่บ้านค่ะ เข้มข้นมาก
อะไรนะคะ
เราต้องทานปลาเยอะๆเออจะได้ฉลาดนี่แหละ
ทำไมอ่ะ ขอชิมเลยค่ะ โอ้โห ปลาอร่อยมาก เหมือนแบบปลาอินทรีทอดน้ำปลาครับ feel นั้นเลย รสชาติเนื้อเขา นุ่ม อร่อย แล้วก็แบบไม่แข็งกระด้างอะ แกงปลาไก่บ้านค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากแล้วก็เผ็ดมากๆเช่นกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นหน่อไม้ผัดไก่บ้านนะคะเพื่อนๆ
มับเข้าให้นะคะคุณผู้ชมหน่อไม้ผัดไก่บ้านอร่อยมากแล้วก็เผ็ดมากๆ
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าชอบอะไรที่สุดอะคือชอบปลาเขาทอดน้ำปลาค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนไม่กินเผ็ดไง แต่อาหารทุกอย่างอร่อยหมดเลย รสชาติจัดจ้านเข้มเข้มข้นอะ ถึงเครื่อง แกงคั่วปูหน่อไม้นะคะคุณผู้ชมนี่
เนื้อปูชิ้นโตๆใหญ่ๆเลยอะก็ต้องขอเป่าให้มันเย็นก่อนนะคะมับเข้าให้อือหือเครื่องกะทิเขาดีเกิน
นี่นะคะมาต่อที่กุ้งนางทอดกรอบค่ะเพื่อนๆกรอบจริงเพราะว่าชุบแป้งทอดมาเลยแต่จะบอกว่าเขาไม่ได้ชุบแป้งหนานะคะเนื้อแป้งแบบบางๆดิฉันขอจิ้มก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะนี่นะคะ นี่ feel เหมือนแบบว่าเพื่อนๆเคยกินกุ้งชุบแป้งทอดที่มันเป็นแผลๆปะ กุ้งแผลๆอ่ะเขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะคะแม่ อันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นไข่เปาเนื้อปูนะคะของคุณพ่อดิฉันเองมาเริ่ม โอ้โห ปลาเนื้อปูแบบแน่นๆ อันนี้คือแหวกมาคือเจอเลยนะคะ นี่ดูดิ เนื้อปูแน่นๆนะคะ นี่ นี่ อ่ะ เอาให้เห็นกันเลย นี่ค่ะ นี่ โหดูดิ เนื้อปูแบบ เป็นก้อนเลยอะเนี่ย ขอใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยจัง อาหารทุกอย่างให้คะแนนเต็มสิบโดยเฉพาะปลาเขาทอดน้ำปลานะคะ ชอบมาก เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีก ทีหนึ่งที่ cafe เลยนะคะ ไปคุณแม่กินข้าวต่อเลยพวกเรา คุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึง cafe แล้วนะคะ cafe ที่เราอยู่ที่นี่ก็คือเป็น River Space นะคะสัมพานนั่นเอง จะบอกว่าที่นี่นะคะเขามีโซน cafe ให้พวกเรานะคะ มีติดริมแม่น้ำด้วย แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเวิร์กช็อปต่างๆ ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า นี่นะคะเขาจะมีเป็นทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยป่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกกิจกรรมเวิร์กช็อปของทางร้าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่โอ้โห นี่นะคะเขาจะมีนี่ปูนปลาสเตอร์นะคะ ให้ระบายสี ที่วาดรูป ระบายสีต่างๆนะคะ คุณผู้ชม paint กระจก ก็มีนะคะ อันนี้ก็ เป็นแบบติดกิฟ ต่างๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตบท้ายด้วยรอยรูปปัดนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมไอติมปะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือกระเป๋าตังค์ของแม่ใช่ปะเพื่อนๆ และนี่คือของลูกค่ะ <laughs> แม่ลูกวันนี้เป็นอย่างนี้เลย กระเป๋าตังค์ที่ถูกต้อง
มากันต่อเลยค่ะ มาแชะภาพคุณแม่กับป๊าป๊าสักนิดนึงนะจ๊ะ ไปกันเลย นางแบบของเราในทริปนี้คือคุณแม่คนสวยของเรานั่นเอง
ก็
ส่วนดิฉันก็มีหน้าที่ถ่ายรูปให้คุณแม่นะจ๊ะ ไปกันเลย
ก็จะเป็นฝั่งชั้นสองนะคะ ของที่ร้าน River Space นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมองเห็นแม่น้ำทั้งหมดเลยจากวิว ฝั่งชั้นสองนั่นเองนะคะ ยังไงก็วันนี้ขออนุญาตนะคะ ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปทานอาหารอร่อยๆที่ไหนกันต่อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เอลาด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะคะ อยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนอีก เม้นกันใต้คลิปได้เลยนะ